หัวเราะอีกอะ
What the heck
I believe in art. And pinball. I love pinball.
สู้ๆครับ
Speed isn't life. It just makes life go faster.
Now romp with me. I'm ready for a match.
Introducing your champion.
นี่ครัวคุณต๋องไม่ใช่เหรอ ครัวคุณต๋องอะลูก
บอลลง
ฮะคนนั่นเหรอโทษ
ครัวคุณต๋อง
หัวถนัดแดก
I'm Jumpmaster. Follow my lead.
ฉันนั่งดู YouTube อยู่ ฉันต้องทำ
บอลมันเอออะ
This part! Yeah!
ทีมอยากไปเชื่อมจิตปะ
อยาก
จบกับซิกัสได้นะ
<laughs>
ตายแล้วต่อ
มีคนมีคน
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมาเฮล
โอ้ย
เฮลเบียโล
Wings up.
ไหนไหนไม่เอา
ฮัลโหล
อยู่ไหนอะ
ข้างล่างข้างล่างใต้ดิน
ใต้ดิน ตอนนี้ปืน
No ammo สงสัยต้องไป ammo nation ละ
ปืนอะ Ammunition ร้านขายปืน
Wings up.
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ข้างขวา
Wow, first blood. Imagine passing out before even
อ่าตะกี้
ก็โดนเหรอ
sip.
หัวพี
เอ้ยตัวนั้นยัง
อืม
แล้ว
ไอ้ตัวนึงตายคู่โอ้
กูระเบิดตัวเองช่วยด้วยอ้าวระเบิดมันด้วยว่ะ
โดดลงมาโดดลงมา
ลงไปลงไป
ไอ้เหี้ยโดดลงสองขั้นอย่างนั้น เดี๋ยวก็ขอไอ้เซ เจ็ดเลย
Later, champ.
เอาเลยครับ
Just giving my shields a recharge.
มีเกาะปะเกม
เล่นลูกซองมากวัน
อ๋อ
มีมีมี
มีคนเหรอ
วันเอาลูกซอง วันเอาลูกซองไหม
ระวังระวังมีคนมีคน
ไม่เอาไม่เอาไม่เล่น
มีเสี่ยวมีเสี่ยว
คือ
Taking fire.
ก็โดนข้างบน ก็ก่ออยู่หก
มีคนมีคน
Wings up.
เฮ้ยมีมีคนอีก
มีข้างหลังกูช่วย
เข้าไปหลบในบ้านกัน อ๋ออยู่ไหน
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ก็แตกก็แตก ก็สวย
มีอีกมีอีก
หน้าวันตัวนึง
ตาย
ตายหมด
สวย
Upgrade.
มีอีกมีอีก
เออ
If only it was
อีกที่ตรงไหน
show you ramen.
ข้างหน้าข้างหน้า
อันนี้
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
ข้างหน้าเรา
Fox three, sending it home.
ขออนุญาตทีมก่อนไม่ไหวไม่ไหวสู้ต่อไม่ไหว
ไม่ไม่อนุญาตไม่อนุญาต
ไม่ยากไม่ยาก
ไม่ไหวแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย
Hold up.
ตอน
Healing.
เออเน
นี้กระสุนเยอะมาก
เนเมซิสนี่มันดี
กระสุน
กูไม่
จริงๆเลย
เหลือง
กูไม่ทันได้ยิงใครเลยวันเดียว
เนเมซิสดีมากอะ
ไม่เป็นไรเก็บมากระสุนเหลือง
Recharging shield.
อืมดีก็ดีดีแล้ว
นี่นี่เคมีกันบนพื้นมีกัน
พอแล้วไอ้เหี้ย
Healing up.
อะไรขนาดนั้น
ใช่ไง ไม่รู้มันเอากระสุนมาจากไหนเนาะน่าจะค้ากระสุนเนาะ นี่ก็เสพอ่ะ
บินไปยิงมันเลยไป
อืมไปเอา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เราโหด
มีอีกเหรอ
โหดจริงอะ
คน
ไม่มีไม่มี
ไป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 
Wings out.
ก็แตกตัวนึง โอ้สวยครับสวยสวยสวย
น็อก
เพื่อนมันอยู่ข้างหลัง
หาไม่เจอ
นู่นวิ่งไปนู่นแล้ว
ข้างหลัง ข้ามสะพานไปแล้ว กระสุนหมดแล้ว
เดี๋ยวค่อยบินเดี๋ยวค่อยบินเดี๋ยวค่อยบินไป ค่ายนั่นก่อนอยู่นะ
Wings out.
ไอ้นั่นอยู่ไหน
แวแวใต้น้ำแน่นอน
อะฮัม
ดำน้ำดำน้ำเหรอ
มันเล่นอะไรวะมันเล่นอะไร
จะไปครับ
ไม่มีกระสุนแล้ว
อ้าวไม่ใช่มันดาวแถวๆนี้เหรอ มันชุบเพื่อนมันชุบ
แวแวแว
I don't know
มาช่วยเพื่อนอยู่
อ่างั้นบิน เลยบิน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 เลย
where are บินลาเดน
บินเลยบินเลย
Fox three, missile clear.
ไม่บินอ่ะไม่น่าใจบินนะเนี่ย
ไม่มีกระสุน
Alert five, Valkyrie on station, we are go for burn.
ไปไปไป
ไปไหน
บินเลยบินเลย ไม่รู้
Burn is good.
ข้างหลังข้างหลัง
นั่นไง
Got a bandit in my sight.
ข้างหลังนี่อยู่ในหมู่บ้านเอาไหมเอาไหม
As a reminder,
เอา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 ตามไปด้วยตามไปด้วย
flight
ไม่มีกระสุน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
bombs.
ทางนี้ทางนี้
เอานะเอานะ ก็ไปซ้ายหน่อยก็ได้ เออ
เวสมิลล่ะ
เอ้า
ก็แตกก็แตก
ทำไมกูทำไมมันเอ้ามันโดน skill กูตายเพื่อน
ใต้สะพานใต้สะพาน ตรงโน้นตรงโน้น
หลังหินมีตัวนึง
หลังหินหลังหิน
Fox three, launching the
ดาว ข้างหลังเหรอ
อันนี้มีว่าให้โดน
มาแล้ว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 ฮีโร่มาแล้ว
ดูหน่อยดูหน่อย
ฮีโร่มาแล้ว
ดาวหนึ่งเดี๋ยวตัวท้ายตัวท้ายข้างหลัง
ฮีโร่มาแล้ว
นะ
ไม่มีกระสุนโว้ย
โอ้เออ ตายหนึ่ง
สวย
สวยเพื่อน
<laughs> หมอบหมอบ
กี่ตีวะเนี่ย
หมอบเลยไม่มีกระสุนแล้ว
อ๋อ
ไอ้ปืนนี่เดียววะ R R สามศูนย์หนึ่ง
ดีดีอาสามศูนย์ไม่ไม่ดีเลย
โคตรนิ่งอ่ะ
Gotta hop up here. Optics here.
กูยังเลยอัก ได้เลยหาไม่เจอ
Close range. Wings out. One sec.
หมอบเลยไม่มีกระสุนแล้ว
Healing up.
เกินคนอ่ะนะขนาดไม่มี scope อะแบบว่าไม่มี scope ดีกว่ามันมี scope อะขอทิ้ง
ปืนปืนมันนิ่งอาสามศูนย์หนึ่งอะ นิ่งมาก
Backpack here. Level one.
เหมือนเหมือน กำลังจับ
Extended light mag here.
เนี่ยตีเราของ
จับปืน
Level one.
จริงกลับมาแล้ว
ปีศาจ ใช้ของจริงนะน่ะ
ไม่หกไปวัน
อะไรจ๊ะ
Shield core here.
ใครมีมี
หาหกบอก
accelerate
แต่อ่ะ ไม่ใช่ได้ห้าบอก
ชิบหายลืมอัพ skill ก่อน ปล่อย airdrop
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรนี่ มีเกาะใหญ่อยู่หยิบเลยหยิบเลย
หยิบไม่ได้แล้ว ต้องทิ้งกระสุน
หยิบไม่ได้ไหม
ตัวใหญ่เหรอ
อ่า
ฮะ อ่าไปไปขึ้นนี่แบบเลย
ไปไหน
ไปทุกที่อ่ะไปหาเขาบอก
ยิงคน
กูได้เทอร์โบชาร์เจอร์มา ได้เทอร์โบชาร์เจอร์แล้วมันอยากเล่นครับ
แล้วคนฝั่งนู้น
อ๋อทำไมลงข้างบนไม่ได้
เอานะ
โอ้ยโดนปลาซิว
Care package over there.
ตัวใหญ่ใจปลาซิว
ระวังร่วงนะ
ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้
เขามี jetpack
Wings out.
อืม
แต่
เขามี jetpack แล้ว
ไม่
เขาสามารถปลอดภัยใน
แพ็ค
map นี้เขาเลยไม่เล่น Loba
อย่างนี้เอง เจ็ดแพ็ค
เขาจะไม่บินตกอีกต่อไปในเมื่อเรามี
นี่คือหมดแรงเหรอ
jetpack
ว่าหาเขาบอกขนาด
อ๋อคือแรงแต่ละวันด่าไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่ไม่ใช่แต่ละวันเปลี่ยนเปลี่ยนด่านทุกห้าชั่วโมงหกชั่วโมงอะ
อ๋อ ไม่มีเฮา
Wings out.
ถ้าเจอเดี๋ยวตะโกนเลยเฮาเฮา
ให้ออกไปเก็บ
Fox three, sending it home.
อะไร เจอคนเหรอ
อย่าเล่นเปิดเปิดดิเดี๋ยวมันยิงสไนด์ใส่เรา
เขาว่ามีอยู่บนเขา
Got a bandit close by. Taking
ข้างหลังข้างหลัง
หลังโก้ข้างหลัง
อืม โอ้นี่ไงไอ้เหี้ย
ข้างหน้าข้างหลังก็มี
บินเลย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 
เอาไง
Alert five,
บิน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 
บินเหรอคิมคิม
บิน
ready for burn. How copy?
คิม
บิน
Main engine burn.
บิ
โอ้ยหลายตีอ่ะ
น บิน บินอยู่ใต้ดิน
เออ
Time all
มา นี่มานี่
ระเบิด
electronics to airplane mode. This easy items.
ในบ้านมีคนเปล่าเนี่ย
ไม่มีไม่สแกนแล้วกู
แก
ในบ้านมันสแกนไม่ได้
ตัวแฮกเหรอ
Charging up my shields.
สแกนเห็น
ไม่ในบ้านในบ้านมันสแกนไม่ได้
เราคือพระเจ้า
คืออะไรนะ
มาเร็วเดี๋ยวมันจะมาแล้วเดี๋ยวมันจะมาแล้วเร็วๆมันจะมาแล้ว
เราเราอยู่บนหอคอยคารินไม่มีใครยิง
โอ้ยมันบินมามันบินมา
ใช่เหรอ
Fox three, jumping the pod.
ไม่รู้ มีคนชุบมีคนอะไรหลายอย่างเลยหลายหนึ่งวันหลายเหตุการณ์อะ มันบินไปฝั่งนู้น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว กูต้องไปเอานั่นไปเอาอีโวชิลอีโวคาเวเตอร์อยู่ไหนเอาบุญข้างล่าง อยู่ข้างล่างใช่ไหมเดี๋ยวกูไปเอาไปนึงอย่าตามกูมานะ
ถ้าตายอะ
ไม่เป็นไร
ถ้าตายแล้วก็เฮ้ยคิมมีตีนึง ตรงนั้น
ยิงเลยยิงเลยยิง
แล้วก็มีตีนึงตรงนู้น
อืม
Leveled up. An elevator sounds good right about now.
อยู่อยู่นี่ วะจุดจุดจุดที่รักษาไว้
เดี๋ยวสี
จอยแล้ว
ไม่มีมีไอ้นี่ทอง โล่ทอง
มึงเอาดิวะ
ไม่กูมีแล้วกูมีแล้ว
โอเค
ขออนุญาตหลบก่อนไอ้ทองนั่นคือชุบตัวเองได้เหรอ
ไม่ใช่ชุบเพื่อนแล้วมันได้เกาะอะไรเพิ่มขึ้นชุบตัวเองไม่มีแล้วมีแค่ของมึงอะที่มีชุบตัวเอง
อ๋อ
ทำไมเหมือนเหมือนกับ
อ๋อไอ้สกิลนะ
สไนมันจะระเบิดเลยวะ
แน่นอน
มันมีสี่เหลี่ยมเหลี่ยมมาขัดอะ
คนคนคน
ยิงไม่ถึงระยะ ระยะเจ็ดหมื่นไม้นี่ยิงไม่ถึงหรอก
อืมจะเป็นมาทะเล เฮ้ยได้เข้าบอกเหรอเพื่อน
Cracked shields on that bandit.
เอาแตก
นะ
He's hurt.
ไข่แตก
โหดจัด
เอาทำไมเกมนี้ยิงไข่แล้วมันไม่เหมือนกับ sniper ที่ตายเลย
โอเค
อ๋อ เขาเขาค้าง
Wings out.
ทำไมยิงไข่แล้วมันไม่ตายอ่ะ
เข้าวงเข้าวงมีบินไหม
มี
ถ้าตายก็
อีกหกสิบเปอร์เซ็นต์
มา
บินดิ
โอ้ยมีคนมีคนมีคน
มาแล้ว
อืม
ที่มัน
มันบินทำไมอ่ะลูกจิตอ่ะ
Fox three, I
ก่อแตกแล้ว
airlock.
เออนะ
ลบยี่สิบยี่สิบลงไปเอามันเลยปะ
ลงไปเลยยิงเลย
อยู่บ้านหลังนู้นแล้ว
เราคอแดง
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างใต้ตีนไหม
เห็นไหมไม่รู้ว่า
โอ้ ใต้ใต้ใต้ตีนตัวหนึ่งอ่ะ
มากูมาแล้ว ได้ละ
ก่อแตกแล้วอู้จะตายเหมือนกัน คิมจะตาย ขอปั๊มก่อน
ไหนวะ
น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว
สวยครับ
มีชิวเซลไหมมีบินไหม
ลงมาอีก โอ้ยมีโดนเอ้ยชิบหายแล้ว
มีมีมี
ไม่ไม่มามาเรื่องมาเรื่องมาเรื่อง
ช่วยด้วยช่วยด้วยเขาอยู่บนอากาศช่วยด้วยฮีชิวก่อนฮีชิวก่อนฮีชิว
เออแล้วไม่ลงมามาเรากู
ไม่มีไม่มี
ตายไม่ไหวนะ
เขามีฮีชิวเขามีฮีชิว
ก็วางเลย
ก็ฮิตเสียก่อนนะ
ไม่ได้ฮาบอก
ฉันไม่มีอ่ะ
Healing.
เดี๋ยวเขาบินไปรับนะ
ข้างหน้าเมที่หนึ่ง
อืมบินไปแล้ว
บิน ลอเดน
สองห้าสามศูนย์หนึ่ง
Wings up.
ฮะ ไม่คนยิงโก้ข้างหลังไอตีนั่นแน่เลย
Save yourself at home.
นะ
ไอตีนั้นน่ะที่เรายิง
นะ
หัวแล้วล่ะ
Padlock the bandit.
ยิงไม่โดนนะเพื่อนระยะไกลอะ มันมีคนวิ่งชาร์จ วิ่งมาดิ
โลโลโล
ยังไงนอกวงมันก็ต้องตายเผื่อตาย
ตายตายตายแล้วไปชุบโก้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 
มีโก้โก้มีใครมี
กูไปเองกูไปเองกูไป
ไม่ได้กูชูไม่ดีกว่า
ไม่เป็นไร ไม่ทันละมึงมาช้าไป วิ่งมา
One shield coming up.
เอ้าวิ่งมาดิ
Charging on my shield.
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
โอ้ก็มาก็มาก็มีโดนมีโดน
โอ้เลือดมันก็เยอะวิ่งมา
วิ
Rings just
ฮะ
อืม่
ง ข้างบนหัวมีข้างบนหัวมีเลย
one sec.
ใช่ใช่ใช่มี
ไอ้คนนั้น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 นะ
โดนโดนโดน
เอ้า
หนึ่งเนาะ
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ตรงไหนวะ
ชุบหน่อยชุบหน่อย
กูไม่ได้หรอเพื่อนสองคนตรงกูเลย
ใช่เอาไม่ใช่มึงกู
Wings up.
มาดิวอน
<laughs>
โอ้
เอาก็บอกว่าชุบเลย
โต้อะไรนักโต้อะ